Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ว้าว ผีเสื้อของเราเกิดแล้วนะครับ เป็นผีเสื้ออะไรเฮียกรว่า
ผีเสื้อไม่รู้ครับ
ต้องมาถามพี่เขาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
มาถามพี่เขาครับ
ว่า
ว่ามันต้องทำยังไง
อ๋อโอเคครับป่ะไปหาพี่เขากันเลย โอ้มีผีเสื้ออันนี้สวยมาก สไปเดอร์แมน
ออกไข่สองตัวเลย
เท่าไหร่แล้วครับ สองตัวเหรอ ใช่ไข่ไหม
อ๋อ เป็นเป็นไข่ใช่ไหมคะแต่ดูแล้วเขาน่าจะเป็นตัวเมียทั้งคู่นะคะ
อ๋อ ดูยังไงคะ
ใช่ค่ะโดยปกติแล้วค่ะตัวเมียค่ะแบบว่าท้องเขาจะลักษณะแบบใหญ่ๆใช่ค่ะจับได้เลย
อ๋อจับได้เลย อุ้ยเฮียการ
ท้องจะเป็นลักษณะใหญ่ๆ
เฮียเก๊มอง
แล้ว
แบบนี้
เห็นไหม
เขาต้องเลี้ยงไหมครับ
จริงๆแล้วอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์อะค่ะไข่ใช่ค่ะ
เฮียเก๊เข้าไปดูกับพี่เขาใกล้ๆตรงนั้น
ใช่แต่ว่าจับเล่นได้นะ
อ๋อ
อาจจะบินแต่ปกติโดยปกติไม่ค่อยบินเขาก็จะออกไข่นะคะ
อื ม
อันนี้
อ๋อ นั่นเลยไข่
ใช่
อ๋ออ๋อแสดงว่าเป็นพันธุ์เดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะ
เออหนอนรอบที่นั้นเป็นนี้หมดแล้วเหรอ
ไหมอีลี่ค่ะผีเสื้อไหมอีลี่ใช่
อ๋อ
เขาจะเป็นผีเสื้อกลางคืนดูจากลักษณะของหนวดที่เป็นแบบฟันหวี
อื
ใช่ค่ะ
มจะคือมีสีเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็จะไม่ไม่ไม่กินน้ำไม่กินอาหารด้วย
เฮ้ย อ๋อไม่กินอะไรเลย อ๋อน้องกรเขาก็จะมาถาม
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่
กลัวมันตาย
<laughs>
อ๋อ แล้วเขาดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงอะคะ
ก็แต่พอเกิดมาผสมพันธุ์แล้วอีกเจ็ดวันเขาก็เสียชีวิตไป
อ๋อ อยู่ได้แค่เจ็ดวัน
ใช่
อืม เดี๋ยวเจ๊จับไหม จับได้ อ๋อ เป็นผีเสื้ออายุสั้นเจ็ดวัน
เฮ้ยแมงมุมทารันทูล่า
หึ
ทารันทูล่า
จริงเหรอ
ทารันทูล่า
อุ้ยดูเต็มเลยอ่ะ
อันนี้ก็มีไข่
อันนี้คืออะไรพี่เขาสตาร์ไว้เหรอ
ไม่นะครับ อันนี้พี่เขาเลี้ยงแล้วมันก็ตาย
อืม
โอ้พี่เขา
มีสตาร์ไว้ หนอนไหม
อันนี้ก็จะเป็นไหมเหมือนกันอันนี้เป็นไหมอีลี่ใช่ไหมคะไหมอีลี่ป่าส่วนอันนี้จะเป็นไหมไทย
อ๋อค่ะ อุ้ยมันดิ้นได้ด้วย
ใช่
อ๋อ มันยังไม่ตาย
ยังไม่ตายค่ะยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
แต่ตอนกลางวันเขาเขาจะเกาะนิ่งๆเพราะว่าเขาเป็นผีเสื้อกลางคืนเขาจะไม่ค่อยบินนอกจากแบบถ้ามีการรบกวนถึงจะบิน
อ๋อ อืม
ตายแล้วก็ให้ไข่มันอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วกี่วันไข่มันถึงจะฟักล่ะ
อ๋อประมาณสักแบบเกือบอาทิตย์อยู่นะคะใช่แล้วเขาจะออกมาเป็นตัวหนอนเล็กๆที่ถ้าเขาผสมพันธุ์กันนะคะตูดเขาจะติดกันแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมคะด้านในท้อง
แล้วทำไมของเรามัน
หืม
ตูดไม่ติดกันใช่ไหม
หรอ
มันไม่ ผมไม่รู้ว่าตูดมันติดกันหรือไหมเพราะว่า
มองไม่เห็นไงของเรามันเป็นทึบ
ไม่ไม่รู้เลยว่ามันออกมาตอนไหน แล้วก็กลับบ้านมาอีกทีนึงมันมีไข่เลย
อืม
เอามีไข่แล้วใช่ไหมคะโดยปกติอะค่ะถ้าเราสังเกตดูเนาะนี่ น้องก็ลองดู คือเดี๋ยวพี่จับไม้ให้ดู โดยธรรมชาติของแมลงอะค่ะ
อ๋อนี่ไง
ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นตัวเมียค่ะ จะมีลักษณะที่ตัวใหญ่กว่าตัวผู้ เห็นไหม อันนี้เราก็รู้เลยว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้
อืม
ตัวนี้ตัวเมียเนี่ยที่เขาตัวใหญ่อะค่ะ เพราะว่าข้างในเขามีไข่ เขามีไข่อยู่
อ๋ออันนี้เขาผสมพันธุ์กันเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาผสมพันธุ์กัน
อ๋อ
ใช่ผสมพันธุ์กัน ทีนี้ถ้าไข่ในท้องตัวเมียค่ะ ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ เขาก็ยังวางไข่เหมือนกัน แต่ว่าไข่นั้นก็จะไม่ฟัก
อืม
ใช่ ซึ่งที่สันนิษฐานว่าของน้องกรณ์อาจจะเป็นตัวเมียทั้งคู่
อืม
อ๋อ
ใช่ ซึ่งอาจจะไม่ได้ฟักออกเป็นตัวหนอน
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้ผสมพันธุ์กัน
อ๋อแต่มันมีไข่ได้
ใช่ใช่
อ๋อเหมือนขับออกมาอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะมันขับออกมา
แล้วจะมีหนอนแบบนี้ใหม่ไหมอะคะ
แต่ไม่มีตัว
โอ้ถ้าไม่ได้ผสมพันธุ์แบบนี้อาจจะไม่มี ใช่ เพราะว่าเขาน่าจะวางไข่ทั้งคู่น่าจะเป็นตัวเมียทั้งคู่มาก
อืม
ก็คือดูจากไหนหนึ่งก็คือเราอาจจะดูจากได้จากลักษณะของหนวดนะคะ แล้วก็สีสันอะไรเงี้ยเบื้องต้นน่ะก็ดูที่หนวดถ้าเป็นหนวดลักษณะแบบนี้เป็นฟันหวีเขาเรียกว่าเป็นหนวดแบบฟันหวี
อืม อ๋อหนวดฟันหมึกมันจะเห็น
ส่วนมากก็จะเป็นใช่ค่ะเป็นผีเสื้อกลางคืนอย่างนี้แล้วกลางวันล่ะเป็นยังไงบ้างกลางวันนะคะหนวดเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้
เป็นยาวๆยาว
เขาเรียกว่าใช่ค่ะเรียกแบบหนวดแบบกระบองใช่หนวดแบบกระบองก็คือมันจะใหญ่ตรงปลายเนาะใช่ค่ะ อ่าตัวใหญ่ๆนี้อ่ะให้ทายผีเสื้อกลางวันหรือผีเสื้อกลางคืน
เออสวยมาก
ๆกลางคืน
เก่งมากดูจากไหนเอ่ย
อ๋อ
หนวด ใช่ไหมโอเค
อืม
เนาะแล้วหนวดเป็นลักษณะแบบฟันหวีแบบนี้นะคะอันนี้เป็นผีเสื้อหนอนกระท้อน
อ๋อ
ตัวนี้แหละตัวนี้เป็นผีเสื้อกลางวันหรือผีเสื้อกลางคืน
ผีเสื้อกลางวัน
เก่งมากนี่เนาะดูจากลักษณะหนวดแต่ว่ามันก็จะมีใช่ค่ะมีบางชนิดที่หนวดคล้ายกับผีเสื้อกลางวันเหมือนกันอันนี้ก็ต้องดูตรงนี้
อ๋อดูจากหนวด
แต่สังเกตง่ายๆคือผีเสื้อกลางคืน
อุ้ย มันแบบนิ่งมากเลยเฮเกต
ใช่นิ่งมากเลย แล้วผีเสื้อกลางวันก็จะมีสีสันสดใสเห็นไหมเขาจะมีแบบสีฟ้าๆหน่อยสีส้มอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหินเลย อ๋อ แล้วอยู่นี่มีไหมคะหมายถึงว่ามีมีตัวที่
ค่ะ ในตัวจริงใช่ไหมคะเออตัวจริงยังไม่มีใช่ค่ะเป็นตัวสตาฟเอาไว้
ใช่ อ๋อยังไม่มี
ใช่ค่ะ
ไม่ เคยังครับไขข้อข้องใจ
ใช่ใช่หรือว่าจะลองเอานี้ไปไหมมันเป็นคนละชนิดกัน ถ้าออกมาเป็นผีเสื้อค่ะเขาจะมีลักษณะเป็นผีเสื้อกลางคืนเหมือนกันใช่ใช่เป็นสีข
สีขาว
อ๋อแต่คนละสีมี
าวๆใช่
ๆอ๋อใช่
ไหมคะ
เป็นตัวแบบตัว
สี
รอเกตถามสิคะ
เล็กๆใช่ลองดูไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวพี่เอา น้องเกดเอาไหมครับ
โอเค
น้องๆเอาไหมคนละสองตัวอ่ะ พี่ใส่ถุงให้นะ
อ๋อนี่หมายถึงว่าอันนี้เอาไปฟัก
ใช่ค่ะให้เขาเป็นตัว ให้ดูเป็นผีเสื้อ
อ๋อก็คืออันนี้
แต่
ที่แต่ก่อนเราไปสีขาวใช่ไหม
แต่มันบินไม่ได้
ใช่แต่อันนี้เป็นเป็น
เอารอน่ารัก
ไม่
สีเหลือง
อันนี้เป็นสีเหลือง
อืมอืม
ใช่
แต่มันบินไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไม่ได้ปีกก็จะต้องลองดูนะว่ามันต่างกันตรงไหนนะเรามาเล่าให้พี่ฟังนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อ่าใส่ถุงให้
อ๋อไปเพาะต่อเลย
แล้ว
มันจะบินไม่ค่อยได้
ถ้า ไอ้ตัวนี้เราก็เลี้ยงอยู่ในนี้
ลมอยู่พอดี
เลยจนกว่ามันจะตายแล้วเราค่อยเอาออก
แต่มันต้อง
ใช่ใช่
แต่ไข่มันก็
กินต้นหม่อน
ไม่ออก
ใบ
ใช่ไข่มันก็ไข่มันก็ไม่ได้ผสมพันธุ์มันไม่ได้แบบ
ใช่ อยู่ที่ไหนล่ะ
จูบชนกันกับผีเสื้อกับตัวผู้
นอนไหม มันจะหาคู่กันเองมันจะหวังว่ามันจะได้ มีความอะไรนะมีความตื่นเต้น แล้วอ๋อลืมไปว่ามันไม่ต้องกินกัน
นี่ไงเกดเกดไม่ต้องไปทัศนศึกษายากเลยแต่ตอนที่เฮียไปอ่ะตอนที่มันยังเป็นหนอนอยู่เฮียเคยกินหนอนสดๆเลย
อืม จริงเหรอ
เขาเอาไปต้มแล้วเฮียก็กิน แต่เกดอดไปทัศนศึกษา
เดี๋ยวพาแวะไปดูก็ได้
เราจะปล่อยพี่ผีเสื้อกันแล้วนะครับ นี
เอ่อ
กระพือปีกแล
หนุนให้ไป้
ว
ตอมดอกไม้ โอ้กระปืออีกแล้ว ไม่น่ารักอ่ะ อ่ากิน
ลงแล้วนะคะ
ว้า ว
มันตัวหนักเกินไปหรือเปล่า
อ่าฮะเอานิ่งเลยอ๋อมันยังไม่กลางคืนหรอก อ่ากดตัว
ขดตัว ไหนเอาอีก
คู่ อีกตัวหนึ่งมาเป็นคู่กันเลยนะครับมา เฝ้าสวนให้หมามานะ <laughs> มองไม่เห็นอันนี้มันอ่ะเฮียกร อ่าสวยมากเลยค่ะ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและคลิปต่อไปเฮียกรจะพาไปดูเจ้า เจ้าหนอนสีเหลืองตัวนี้กันนะครับนี่ ได้ทั้งแบบเป็นอันนี้แล้วก็ตัวนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นมันจะผสมพันธุ์เป็นตัวผู้ตัวเมียกันให้หรือเปล่าเราจะได้ลูกมันมานะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ